มีลูกค้าถามเข้ามาว่าไอ้เสมเฮ็ดงานโรงแรมซื้อรถได้บ่ครับไอ้เสมนะซื้อได้เบิดลูกจ้างโรงแรมเฮ็ดงานโรงแรมครับนะลังมองเขามีบริษัท เอ้ยว่าลังมองเขามีสลิปนะออกสลิปให้ลังมองโรงแรมลังมองเขาก็โรงแรมบ่ใหญ่แม่นบ่ ให้นายจ้างเขาออกใบรับรองเงินเดือนให้ซ้ำนั้นก็ซื้อได้ครับ เฮ็ดงานโรงแรมพนักงานทั่วไปก็คืออาชีพสุจริตคือกันนะสามารถออกรถได้นะนี่ไอ้เสียมขายมาให้พี่น้องหลายคนแล้ว หนุ่มสาวโรงแรมเขาชอบขับรุ่นนี้กัน <laughs> นะ
ขับไปใส่ไอ้
ใส่เสื้อขาวๆกระโปรงสั้นๆนะแล้วก็แต่งตัวสวยๆแล้วเขาชอบขับรุ่นนี้เวลาเปิดประตูลงรถ
เออ เสมอ
ไอ้เสมก็จะชอบส่องขาหน่อย
เห็นไหม
<laughs> บ่เห็นหรอก <laughs> อ้าวนะหนุ่มสาวโรงแรมซื้อรถได้จ้ะฟรีดาวน์กับค่างวด
ก็ใส่สติ
3,800 บาทกับ มาสด้าสอง ปี 2022 ออปชั่นเขาจัดเต็ม รถแบรนด์รองอย่างนี้แหละมันจะได้ออปชั่นมาเต็ม นะ
รถเป็นหลักนะพี่
รถแบรนด์หลักราคาแพงออปชั่นไม่ค่อยมี <laughs> ออปชั่นไม่ค่อยมีหรอกแบรนด์หลัก
ดีแต่แบน
ดีแต่แบรนด์ พวงมาลัยธรรมดา multi ก็ไม่มี นะบางทีก็แอร์ธรรมดาวิทยุก็ธรรมดาหน้าจอก็ไม่มีออปชั่นจัดหนักจัดเต็ม นะหนุ่มสาวโรงงาน นะคุณครูก็ชอบใช้รุ่นนี้ นะคุณหมอก็ชอบใช้ นะบัตรประชาชนใบเดียวนะจัดได้ทุกอาชีพมาเลยเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภ.กรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่าน โอ้ทุกอาชีพ โอ้ไฟโปรเจคเตอร์อย่างสวยเลยและสีขาวมุกด้วย เครื่องโคตรเดิมเครื่องโคตรสวย วัยรุ่นจ๋า นะตั้งแต่วันนี้ถึงสงกรานต์ผ่อน 3,800 หลังสงกรานต์ไปแล้วไปผ่อน 8,000 บาทตลอดสัญญาฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนออกรถ0 บาทบัตรประชาชนใบเดียวเฮ็ดงานโรงแรมก็ซื้อได้เด้อจ้านะไอเสมรถซิ่งจัดให้